สามหมื่นห้าพันเพชรบวกกับเอ่อเปิดโลเปิดอาวุธอีก เจ็ดสิบเอ็ดโล
仕事は終わ
ถ้าตีเป็นมูลค่าก็เท่าไหร่วะสองหมื่นบวกกับสามหมื่นห้า ห้าหมื่นห้าเพชรเลยนะ นี่บอสนี่แหละ สิ่งที่น่ากลัว มันคือคนนี้ต่างหากที่กูจะเอา ดูดีสวยชิบหาย แล้วมันดูปานสิอาวุธด้วยโอ้โห น่ารักโคตร โอเค ขอ วัดดวงก่อน ขอวัดโล อันนี้ห้าสิบโลการันตีได้ระดับเอ ไปเลยเผาดวงเฉย ดี เนี่ยคือกูอยากให้เปิดตัวแล้วแบบออกตัวละครรัวๆแบบแบบตู้นี้มากตู้นี้คือออกตัวละครรัวมาก ออกปานด้วยปานอะไรก็ไม่รู้ดูเลย เอาไม่มีตัวเหรอเอาออกแค่นี้โอเคถือว่าดวงสวยแล้วเผาไปแล้ว อันนี้เอ่อ ไม่เปิดแล้วกัน เพจได้พร้อม อันดับแรกก็สิ่งนี้ก่อน สิบโรฟรี อ่า โอเค เริ่มเริ่มเริ่ม เปี้ยง เอ้ยอีสีม่วงอยู่ไหนล่ะ อ๋อยัง ยังอีก เอาไม่ชิดลึกจังอะเฮ้ยพัน ไอ้ชี้ โอ้ปานโมเบียสที่หมายแล้วมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้โหเจิมได้สวยดิ ใช้ได้ดีกว่าไอ้สัส เฮ้ยปานโมเบียสเอามาทำมาคืออะไรเดี๋ยไม่ได้เปิดตัวเว้ย ยังเฮ้ยปัน โอเคปานนี้กูอยากได้นะเอาจริงกูขาดปานนี้พอดีกับตัวแบม
Okay.
แต่ว่ามันใช่เรื่องที่มึงต้องมาออกตอนตู้นี้ไหม ฮะ เออแล้วไม่มีเบิ้ลด้วยนะยังไม่เบิ้ลเลยนะและยังไม่ได้สปานด้วยนะตอนนี้คือดวงเหี้ยมาก เข้มเข้มใช้ได้เลยอะ ต่อ ปึ้ง ออกเลยโอเคปาล่าง ขอเบิ้ลได้ไหม ขอเบิ้ล เอ้าปานนโบเอาอยู่ก็ได้ปานนโบเฉยปืนนโบเฉยเลยก็ดี ถือว่าเบิ้ล แต่ขอเบิ้ลอีกรอบนึงเอาตรงเลท โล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 เฮ้ยเฮ้ย What the fuck ปานซ้ำ เออ กูจะพูดว่ากูโดนดีเดียวบอสกูได้สามปานสามได้สามอย่างในในสิบโล แต่ว่าคือสิ่งต้องการมีหนึ่ง The fuck โอเคอันนี้ดี กูก็แค่หาตัวนโบมาได้หนึ่งชิ้นละ สิ่งที่ต้องการคือ สาม อีกสามชิ้นโอ้โหไกลมากขอเบิ้ลขอเบิ้ลให้มันจบจบ ยังยังปาน ไอ้เหี้ยกูระบัดมันต้องเชี่ยอะไรปานไม่ได้ใช้ด้วยไอ้สัส กูเหลือเชื่อ อะไรวะเนี่ยบอสช่วยด้วย ยังปืน คู่มึงอ่ะ โอ้โห เต็มข้อเต็มข้อกูอยากได้หอกนะแต่ไม่ใช่หอกนี้กูอยากได้หอกดูม้าไม่ใช่อันนี้ไอ้สัส โอ้โหคือเปิดไปเนี่ยจะหลุดจะจะสุดแล้วเนี่ยโคตรเหี้ยเลย ของของการันตีรอบเนี่ย ดวงแอบเหี้ยใช้ได้เลยรอบนี้ ออกโอ้โหตึกคนนี้ร่างพ่อมึงอ่ะ เชี่ยวปวดหัวเลยอะไรวะเนี่ย การันตีแล้วมั้งเนี่ยเนี่ยเปิดตีการันตีแล้วเนี่ยการันตีว่าออกแน่นอนอ่ะ ไออีกอันอันนึงสักอันนึงเนี่ย โอ้โหเจ็ดสิบดวงไม่ออกว่ะรอบนี้คือดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ซ้ำบอกว่าบอท มึงบอกกูดิ โอเค
ว้าว
เหลือกลางกับอาวุธไงเหลือเยอะอยู่นะเพราะจริงเหลือเยอะมากเลยนะ เบิ้ลสองจบจบไปได้ไหม ครับ please เถอะนะกูขอร้องละไอ้เหี้ย อาวุธ โอเค เออเหลืออีกอันเดียวขออีกอันเดียวเท่านั้น มัน เหลือแค่ปานชิ้นเดียว โอเคกดเฮโร่กดเฮโร่แล้ว จบขอปานกลางสู้ช้างนะครับไม่เอาปานกลางคนอื่นนะกูขอร้องละอย่าเถอะ ปัง มึงรู้เหรอว่ากูจะเกลือจนกูได้แลกตัวมึงมึงเอากูให้กูเลยเนี่ยคืออะไรเนี่ยไอ้สัส เออ ของน้องละจบเถอะพี่ ไหว้ละ โอเค ออกออกหมายถึงว่า ใช่ไหมอันอันสุดท้ายแล้วเนาะโอเค ออกแน่นอนสีม่วงแต่ว่า ไหว้ นะโมสามสามจบเลยอีขอร้องละออกเถอะ อย่าเยอะเลย โอ้ โอ้ย ปานกลางไอ้ชี้จบ จบเว้ย จบ เฮ้ย ลืมไป ไม่จบ กูเหลือ กูเหลือ ละมา กูเริ่มเลยแล้วกัน นะ เดี๋ยวเปิดบัตรให้หมดก่อนดีกว่า แต่ว่าไม่ต้องไม่ต้องหมดก็ได้เอาเอาตอนนี้เลยเอาเอาตอนนี้เลย ขอตอนนี้ตัวตัวตัวอยู่ไหนไอสัตว์ยังไม่ออกเฮ้ยตัว อ่า เอ๊ะแต่ขอออกม่วงก่อนค่อย reset ไปใช้เพชร แต่ว่าม่วงรอบนี้คือจบแล้วใช่ปะ เฮ้ย อ๋อ สิงเค ไอสัตว์ ตัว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  ได้ครบเลย A สามตัวใน A ในตู้มีสามตัวใช่ไหม ลิต้าหมาอันติวงอย่างโง่เอามาทำไม เฮ้ยเฮ้ย ตรงนี้แหละ อยากจะร้องไห้ อยากให้เวลาหยุด เฮ้ยกูได้ยินเสียงวิ่งวิ่งเมื่อกี้แต่ว่าต้องมาแล้วรอบนี้ ใช่ไหม
Okay.
มึงจะไปเท่าไหร่เนี่ยสิบเจ็ดก็คือตอนนี้เท่าไหร่แปดสิบสามโล แปดสิบสี่โล ยังอีก ยังอีกไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเศษมาเนี่ยต้น ต้นต้นเปิดตอนสองพันสองหมื่นกว่า จบ สักทีไอ้เหี้ยแต่มันเรียนปกติแล้วมันแปดสิบห้าโล เฮ้ย โอเคนั้นน่ะไอ้เหี้ยแล้วอันนี้คือแล้วอันนี้อ่ะ อันนี้คือยังไงเนี่ย กู้ เป็นหนี้อ่ะ มันเหมือนตกนรกเลยนะ แป๊บนึง แป๊บนึงครับผมขอทักหาร้านแป๊บ แค่พูดดีเนี่ยนายเนี่ยกดแม่งเลยสัตว์ เฮ้ยก็แค่นั้นเนี่ยนี่แหละที่กูอยากฟัง
What?
นี่แหละที่กูอยากเห็นขอเบิ้ลเอาบนแล้วก็เอาบนแล้วกลางมาเลยจบจบ เนี่ยโลภไหม ได้ทีก็โลภใหญ่คนเราอ่ะ อ่ะอืมไม่มาป่ะ ตื้อดึงเฮ้ย เฮ้ย เชีย เอาจริงเอาจริงรอบนี้โชคดีมากโชคดีจริง อ่ะสองสองอันสองอัน สิบใบ ออกเลย ออกสองอันจบแบบว้าว perfect เฮ้ย เชีย เชีย เชียอะไรเนี่ย แต่ว่าแต่ว่าเราเหลือแค่ชิ้นเดียวสิ ก็แค่นั้นน่ะถ้าเราจำไม่ได้มันไงวะเพื่อน ก็แค่กู้ เฮ้ย แม่งเอ้ยซ้ำไอ้สัส สุดท้ายครับ เฮ็ดหมดแล้ว หมดแล้วจริงๆไม่เหลือเลยเดี๋ยว หยิบมือถือแป๊บนึง โอ้ยสัส โอเคครับผมเหลือหนึ่งชิ้นหลุดมาแล้วหนึ่งอันด้วยปานกลางซ้ำขอชิ้นเดียวก็จบแล้วไปทีละโลแล้วกัน ยังไม่คุ้ม ขอร้องละ ปึ๊บ
Okay.
โอเค สาม ใช่เราอ๋อ ถูกไหมเนี่ยโอเคเลือกวน โอ้สองพันฉัน ไปแล้ว โอเคครับดูครบ แต่สิ่งที่เราไม่ครบก็คือเรายังไม่มี skin ตัวของชุดไม่ไม่เดี๋ยวเปิดวันนี้แหละแต่ว่า เราดวงดีได้ตอนนี้แหละจบจบไป ไปเลย โอ้หมดตัว เอ่อตอนนี้ rate เหลือสามชิ้น rate เท่าไหร่วะ สามเปอร์เซ็นต์ <laughs> อ๋อ โอ้ยไม่จบ กรรม โอเคครับ skin สุดท้าย ในแผ่นนี้เราไม่เอาอะไรแล้วเพราะว่าเรา ปืนเนี่ยถามว่าอยากได้ไหมอยากได้นะผมยังไม่มีปืนแต่ว่า คือทรัพยากรผมไม่พร้อมจริง ผมกดกดไปยับมากเพราะว่า ดูมาดันรีกลับมาเรายังไม่เคยมี โอเคสุดท้ายครับ การันตี เออ สวย สวยสุดๆว่าแต่ว่าเราลืมเปลี่ยน skin แม่ชีของเราได้ยังไงกัน
特定。
今日はここまで。いい式でした。
ปกติชุดปกติก็สวย โอ้ Durandal นี่สวยจริง
崩壊をこの世界から追い出します。この走行の由来？ <laughs>
อันนี้ก็สวย
機会があったらまた教えましょう。
โอ้นี้ก็เท่
どうして急に服を？
โอ้เท่จัด
いいえ、その。
เท่มาก โอ้โห ผลลัพธ์ครับสองร้อยเก้าสิบเพชร ที่เหลืออยู่